โย่
สวัสดีผู้ชมทางบ้าน
สวัสดีฮะทุกท่านนะนี่คือเฮสนะฮะและนี่คือต่อพงกระปรกแมว
ครับแล้วก็ ต่อพง
นะฮะอันนี้คือ top แปด
อืมครับผมเราได้มาถึง top แปดกันเรียบร้อยแล้ว
top แปดแล้วฮะจำได้ไหมว่ามีใครบ้าง
อ่า มี คุณชานอนครับชานอนอ่า
อ่าเชนนอนอ่าเชนนอนเชนนอนปุตรี
อ่า แล้วก็มีพี่เอกครับ มี
อ่ามีพี่เอก
เวสป้า
มีเวสป้า
มีเอกรัตน์
มีเอกลักษณ์
มีผม
มีต่อพงกระปรกแมว
แล้วก็มีคุณเฟิร์ส
มีเฟิร์ส
อ่า อีกคนหนึ่งนี่น่าจะเป็น
อีกสองคน
อีกสองคนเหรอ
พายไหม
อ๋อพายพายพายใช่
มีพายด้วยใช่ไหม
มีพายด้วย
อ่ามีพายด้วย
แล้วก็ อืมคนสุดท้ายนี่น่าจะเป็น
จำได้ไหม
ไม่มั่นใจครับ
ตอนนี้ไม่ต้องมีรูปไอ้เฮียอะไรนะอวกาศมาแล้วอะ
อืม คุณโจหรือเปล่านะ
เฮ้ยโจเตียวมาด้วยเหรอ
เป็นไปได้อะ
แต่เป็นไปได้นะ
คุณโจหรือเปล่านะ
เออเป็นไปได้เป็นไปได้เป็นไปได้อาจจะเป็นโจ
คุณโจหรือเปล่านะ
อ๋อใช่ใช่มันมีโดริมันอ๋อไม่ได้เด มัน มันมีโดริสองคน อีกคนหนึ่งใคร มีโดริสอง ปริซึมสอง แดชสอง
โดริมีสองคนเหรอ
หรือว่าโดริมีคนเดียว
โดริมีคนเดียวครับ
อ่ะ อ่ะทุกคนฮะกดกรอฮะเอ่อตัวนี้ไม่มีประโยชน์นะ
<laughs>
<laughs> ไอ้เหี้ยนั่งคิดกันทำไมเออสรุปสรุปคิดมาคิดมาอ้าวไอสัตว์จำไม่ได้
เรา เราจำได้เจ็ดคนนะอะอย่างน้อยก็แปดสิบเปอร์เซ็นต์ละ ขาดไปคนหนึ่ง
อ่ะ คู่นี้ Dash เจอกับ Dash
อืม
Mirror Match ระหว่าง
คุณเอกรัตน์
คุณเอกลักษณ์กับ
หรือคุณจอร์ด กับคุณแพนหรือก็คือคุณชานอนนั่นเอง
อ่ะ ชนนอนนะชนนอนโอ้โหเนี่ยเขาโด่งดังโด่งดังในโลกออนไลน์
อ่า น่า นี่เขา ไปไกลถึง
ระดับโลก
ระดับโลกอะนะคุณชานอนนี่
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว เออแต่ว่าทุกคนเรียกว่าชันนอนนะชันนอนเออโอ้ยเฮ้ยชันนอนชันนอนฉันอยากรู้จังเลยว่าเด็กคุณน่ะเออแต่งั้นอย่างงี้นะ
อ่าชานอน เพราะเป็นคุณเวสป้าคุณชานอนเนี่ยเอาไปเอาพิซซึมอะไปเล่นที่ภูเก็ตแล้วก็
อ๋อคอลลิ่งภูเก็ตเออ
แล้วก็คือดังดังเลยเพราะมีสตรีมเมอร์หลายท่านเอามาพูดคุยพูดถึงกัน
เออเพราะว่าตอนนั้นอะคือไอ้ปริซึมเนี่ยกำลังกำลังขึ้นมาเป็นเรียกว่าเป็น
อ่า
Talk of the Town เลย
กำลังกำลังจะเป็นดาวอ่าแล้วอันนี้ก็
เออแล้วก็แบบมีคนมาโชยเห็นว่าเฮ้ยเข้า top แปดสองคนได้ด้วยปริซึมทั้งคู่ด้วย
อืม
มันเป็นไปได้อย่างไรนะ
และ เป็นความน่าภาคภูมิใจของคนไทยเราเป็นคนไทยทั้งคู่ด้วย
นี่เป็นยังไงล่ะ
นี่เออที่ภูเก็ตด้วยอ่าประเทศเรา
แหม เออแต่รอบนี้เขาไม่ได้เล่น Prism นะคนนี้
อ่าเขาเนี่ยไปเล่น Prism
เขาเล่น Dash
เขาเล่น Dash
เออเขาชอบหักหลังเราฮะเออเป็นอย่างเงี้ยแหละฮะ
อ่า พอเขารู้แล้วว่า
เอออ่ะ
Prism มาแรง Dash เลยเขาเอามาขัดขาก่อน
เย้แค่โคตรสุดไปไปดูกัน
อ่า เออไปดูกันเลย อ่านะครับคุณเอกลักษณ์เอกรุษ
มา เอกลักษณ์ดิ
เอกลักษณ์
<laughs> นะฮะคุณเอกลักษณ์นะครับเป็น
หน้าตายิ้มแย้มมาเชียร์
อ่าเป็น
ทั้งคู่เปิดมาเป็น
เป็น
Chamber ทั้งคู่ครับ
ใช่ฮะเป็น induction chamber ก็คือเป็นอุปกรณ์ให้ go again นั่นเอง และแปลนเริ่มเริ่มก่อนนะฮะ
โอ้โหเปิดได้ดีมากครับ
เปิดมาพิช
เป็น Spark Genius เพื่อหา Chamber อีกอันหนึ่งก่อนเลย
Spark of
อือหือ turn เขายอดเยี่ยม
อะไรมันจะขนาดนั้นฮะคุณชนอน
อืม
เอ่อคราวนี้เอกคราวนี้เรามาดูความแตกต่างนะครับ คุณเอกลักษณ์เนี่ย ใช้ Crown of Providence
ครับผม
แล้วก็ถุงมือเนี่ยก็เป็น Goliath Gauntlet เอาไว้บวกสองนะฮะอ่ารองเท้าก็เป็นอ่า อะไรนะรองเท้าเป็นรองเท้ารองเท้าให้
เราเป็น
Action Point นะครับอ่าแล้วตัวเสื้อก็เป็น Tectonic อ่ะไม่
คือ
Tectonic ดิอะไรวะไอ Teklo Call ไม่ใช่ Teklo
เอ่อเทคโคฟาร์รี่
อ่า Teklo Foundry Teklo Foundry Heart โอเค ต่อมาเป็น
คือ
Shannon นะฮะ Shannon เป็น บี โอ เจ นะฮะ เป็น Balance of Justice แล้วก็ แขนก็เป็น base รองเท้าเป็น base แล้วก็เป็น
ครับ
Tunic นะฮะ โอ้โห setup แปลกมากครับ setup ไม่เหมือนกันเลย เพราะนั้นดูจากฝั่งฝั่งทางเอกลักษณ์เนี่ย Goliath Gauntlet เนี่ยแสดงว่ามาตีแน่นอน เพื่อ
คือโดยดั้งเดิมของ deck คุณเอกลักษณ์เนี่ยเขาเป็น Dash Algo เขาเป็นไฮบริดที่เป็น control ได้ด้วย
อืม
อ่าแต่ของคุณแพนนี่เขามา full control เลย
อืม เพราะว่ามีการ
คือ setup
setup
Equipment เนี่ยคือเป็น Dash Evo แน่นอน
อืม
อ่าเพราะฉะนั้นเปิดมาด้วยการยิงสองก่อนครับ และ Go Again ด้วย Shamble ถือว่าคุณแพนเปิด turn ได้ โหดร้ายมากนะฮะการสวมอาวุธเซิร์นศูนย์เนี่ย ถือว่า
อันนี้คือแบบ
ดีมากๆอืม
มือเหมือนเรียงมาจากบ้าน ซึ่งเขาอาจจะเรียงมาจากบ้านก็ได้นะฮะ เราอาจจะไม่รู้
อืม
แต่ว่าดูจากลักษณะแล้วไม่มีใครใส่เสื้อแขนยาวนะฮะ นั่นหมายความว่า
อืม
น่าจะมาจากใต้ playmat
<laughs> ถ้าสังเกตว่า โอ้ เป็น Zero to sixty ครับ แล้วก็
สี
boost สีแดง ดูดโดนเป็น Maximum Velocity
ไม่ใช่สีฟ้าตีสอง
สีแดง อ๋อสีสีฟ้าครับ สีฟ้าไปที่ ลุมข้างโชว์สีแดงขออภัย
<laughs>
นี่ครับ payload ไปเลยครับหก Dominate กันสามครับ take สาม
โอเค
นี่ถ้าสังเกตว่า playmat จะเปลี่ยนไปนะฮะ ก็คือนี่คือ playmat สำหรับ
ที่หนึ่งที่สอง
ที่หนึ่งที่สองครับ อ่า
ใครมี playmat นี้ก็รู้เลยฮะว่าต้องเข้าชิงของ ProQuest แน่นอน
คุณชานอนเริ่มจากยิงสอนก่อนครับ
ไปยิงสองก่อน มี potential ว่าจะมี go again นะเพราะมี induction chamber
รอรอไว้แล้ว
พร้อมกับ อะไรนะโทเค็นอยู่หนึ่งอัน
อืม คือสไตล์การเล่นก็จะไม่เหมือนกันเลยครับ ฝั่งของคุณเอกลักษณ์นี่เขาก็จะเน้นเป็น boost แล้วก็ใช้ปืนยิง เขาก็จะคือจะเก็บ turn แรงไว้เพื่อดัน
โอ้กันด้วยใบแรงนะฮะกันด้วย
อ่า
harpoon
การด้วย Harpoon ก่อน แต่ส่วนของคุณสไตล์คุณแพนจะเป็นการตอดสองไปเรื่อยๆครับ ค่อยๆยิง ค่อยๆยิง เขาโหลดครับ
โหลด
จ่ายสองเพื่อโหลดแล้วโหลด Chamber ไปในตัว
แล้วก็ตีอีกสองฮะแล้วก็ให้เข้าเลย
ตีอีกสองครับแล้วก็ go again ด้วย
แล้ว go again
และจ่ายอีกหนึ่งเพื่อโหลดและยิงต่อ
เพื่อ
เป็นอันจบ turn ครับ
โหดจริงๆฮะ
deck คุณแพนนี่ออกแบบมาเพื่อให้ value มาก ๆ ครับ ในการค่อยๆยิงศัตรูทีละสองสองสอง
แล้วก็แบบ pitch ไปเรื่อยๆ deck ก็จะไม่หายไปไหนนะฮะ
ครับผม
อันนี้เขาทำมาเพื่อสับสนเรานะ เพราะว่าเขาใช้ซองเป็น dash io
Dash ไอโอ อ่า
เอ่อแต่เล่นจริงๆเป็นเป็น dash
เป็น Dash ธรรมดา
dash ปกติ
คุณเอกรัตน์โอ้พิษครับ เอ่อพิษเป็นบูครับ แต่มองไม่เห็นนะเป็นบูอะไร
<laughs>
แสงมันจ้ามากครับ
แล้วก็ยิงปืนที่สอง
แต่ยิงกล่อง ยิงยิงก่อนที่สอง go again
go again เข้าสองไปเลย
เอาสองครับผม อ่า อืม เป็นการ boost super hit แดง
ตีห้า
ตีห้า go again ครับ โดน แมคแมคคาโนอีกใบหนึ่งครับ กันที่สามครับ
เข้าสอง
เข้าสองแล้วก็กดเสื้อครับ เทโก้ฟารีฮาร์ดซึ่งโดนอีกสองใบเป็นตอตโต้ครับ เพื่อเล่นเทโคฟาวเดอรี่เอ้ย ไม่ เพื่อเล่นเทโคพาวเดอร์ครับเทโคพาวเดอร์บอกว่าเมื่อเรา
มาแล้วฮะ
boost ครั้งแรกใน turn damage จะบวกสอง
แรงมากฮะ ใบนี้แบบ
ครับ
value หกเลยทีเดียว
ครับผม
ฮะ
ถือว่าคุณเอกลักษณ์ก็ไม่ได้เป็นต่อเยอะนะครับ ถือว่าค่อนข้างเยี่ยมอยู่ เพราะเขาได้ลงเทโคพาวเดอร์ด้วย คือข้อดีของ deck คุณเอกลักษณ์อ่ะ คือเขา boost ได้ทุกใบ ทุกใบเขาจะเป็น
อ่าอ่าอ่า
แมคคาโนหมด ในทางกลับกันของคุณแพนเขาจะ boost ได้ไม่เยอะ
เพราะว่า
แต่เขาเขาคัดแต่การ์ด
มี
value มา มันจะมีพวก
มี
deflection ปะปนมาด้วย
อ่ามีใบกันมีอะไรมาด้วย
แปลว่าเขาไม่สามารถเขาไม่สามารถเสี่ยง
อ่า
boost ได้
พิชสาม
ฮิตสามครับ
ใช้สอง
ใช้สองก่อนเพื่อโหลด Chamber กับโหลดปืนครับ
หล่นโหลด ยิงสองไปเลย
เปิดมาด้วยสองครับ ยังไม่ go again
เข้าสองเลย
คุณแล้วบอกเข้ามาเลยสองและ go again ก่อน
โหลด
โหลดเพิ่มครับที่ Chamber และโหลดเพิ่มที่ปืน
และพิชเพิ่ม แหม
ก็ยิงอีกสองครับ
ยิงสองฮะ ซึ่งก็น่าจะ go again แน่ๆซึ่งเข้าสองครับเข้ามาเลยเพราะว่า
ก็คือเข้าอีกสอง แล้วก็กด go again
เอกลักษณ์น่าจะเตรียม
โหลดเพิ่มที่เหลือครับ
turn ใหญ่
Chamber ที่เหลือ และมีสีแดงยิงอีกนัดหนึ่งพอดีหมดมือครับ เป็นสองสุดท้าย ก็ยัง take สองครับ เพราะ
เข้ามาให้หมดเลย
คุณเอกลักษณ์บอกว่าสองนี่จิบจอยครับ เดี๋ยวจะสวนกลับสิบห้าให้ดู
เย้แค่ ไหนดูสิ ดูสิว่าเอกลักษณ์เป็นยังไงฮะแต่ว่า dash dash ตีนนี่น่ากลัวมากฮะ
โอ้พิษแสบตายแล้วครับแต่รู้ว่ารู้แค่ว่าเป็นน้ำเงินครับ
แสบตา แสบตามาเลยฮะ
ดูแค่เหรียญพิษ แล้วก็โหลดปืน โหลด Chamber ยิงที่สองก่อนครับ กด go again
Go again take สอง
take สอง
มา
บอกว่าสองไม่ได้สองกลับไม่กลัวครับ
เกมนี้ก็จะเป็นแบบสอง สอง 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 สองกัน
ทีโบนครับ boost สำเร็จครับ
ทีโบนอ้าว
ทีโบนบอกว่าไม่มีการ boost จะดูดเกาะได้หนึ่งชิ้นนะฮะ ให้ศัตรูเขาเลือกมา แต่จำเป็นต้องเอาเกาะมากัน เลือก
บี โอ เจ
และ damage เป็นห้านี้ไม่ต้องสงสัยนะครับ เพราะ Techo Powder นั้น Activate ด้วยเมื่อ boost ครั้งแรก คุณแพนเลือกเป็น Balance of Justice
กันอีกใบหนึ่ง
และการหนึ่งใบหนึ่ง ก็คือการมิดนะครับผม การเป็น standing order นะฮะ
เห็นไหมมีการ์ดอะไรแปลกประหลาดมั่วหมด
อ่า แต่ standing order ก็เป็นใบที่ value อยู่นะฮะ เพราะเก็บนอนได้ แล้วก็เพิ่มพลังป้องกันและพลังโจมตีให้เป็นอย่างเพิ่มอย่างอย่างละสอง เป็น Zero to sixty แดงครับ สี่ go again
มี Sink Below นะฮะ
ผม Sink Below กันมิดครับ
กันมิด กันมิดจัด
ใช้อีกหนึ่งครับ เพื่อโหลดและยิงปืน ดูเหมือนว่าเขาจะเก็บหนึ่งใบเพื่อเอาไว้ทำเป็น turn ใหญ่นะฮะ คือดูเหมือนแต่ turn นี้จะใหญ่ไม่พอก็เลยต้องขอเก็บหน่อย
<laughs> ขอเก็บซะหน่อยนึง
อ่า คุณชานอนของเราก็
ตอนนี้มีปืนครั้งที่สองนะฮะดูว่าจะกันหรือเปล่า
อืม น่าจะ take นะครับอ๋อกันครับ เป็น Spark of Genius
โอ้กันด้วย Spark ด้วยนะโอ้ใบที่ powerful มากสามารถ search combo Exodia ของเขาขึ้นมาได้
เขาพิษแค่ใบเดียวครับ
อ๋อขอเขาเขาเขาอยากใช้แค่ใบเดียว
อ่า คิดใบเดียวก็ยิงได้สามลูกแล้ว ไม่จำเป็น ปึ๊บ วางเม็ด และยิงไปที่สอง ซึ่งแน่นอน เตรียมตัวกด go again เรามาดูทางคุณด้านเอกลักษณ์บ้างว่าเขาจะ take หรือไม่
นี่คือพิษฟ้าใบเดียวยิง
ยิงหก
ทำ damage ได้ถึงหก
แต่เขามีการโหลดมาแล้วก่อนหน้านี้แล้วครับ
Go again
ก็
ก็มีการ set up turn พอสมควร
ถือว่า ก็ถือว่าใช้อย่างถูกต้อง take สองครับ แล้วก็โหลดปืนใหม่ ยิงใหม่อีกรอบหนึ่ง
ยิงสองฮะ take อีกสองครับ
take อีกสองครับ
ยิงอีกสองครับสุดท้าย
ยิงสองลูกสุดท้ายครับ คือการเล่นอย่างนี้เขามันหลากหลายมากครับว่าเออ turn นี้เราจะยิงหกแล้ว turn หน้าเราจะแค่โหลดอย่างเดียว แล้วก็ผ่านก็ได้ครับ
อืม แต่นี่คือเสน่ห์ของ Flesh and Blood ครับ ก็คือไม่ว่าใครก็ตามนะฮะ จัด deck มายังไงก็ตาม คือไม่เหมือนกันเลยครับ คือไม่ไม่ไม่มีใครเล่นเหมือนกันเป๊ะ
อืม และแต่ทุก deck มีสิทธิ์ชนะหมดครับ
ๆอืม
เป็นเทคโคคอครับ อันนี้แสบตาแต่ยังเห็นครับ
<laughs>
เทคโคคอสีฟ้า
พิชปืน
พิษปืน
พิชแชมเบอร์เหลือหนึ่ง
อ่า เหลือหนึ่งไว้
ยิงสอง
ยิงสองก่อนครับ แน่นอน go again ปึ๊บ โอ้ กันด้วย
That all you got ฮะ โอ้โห
กันด้วยว่ามีแค่นี้เหรอ นี่ภาษาไทยก็คือได้แค่นี้เหรอ
<laughs> พอปิด Combat Chain นี้ปั๊บก็จะสามารถจวด
จั่วได้อีกใบหนึ่ง
Super Hit แดง
Super Hit แดงครับ เป็นห้า go again
ห้า for friend
แต่โดนอ่า Harpoon ซึ่ง Harpoon ก็เป็นใบอีกใบหนึ่งที่ดีนะฮะ
ซึ่งเขาเอาไปกันละใบหนึ่ง
เป็น เป็นเจ็ดนะฮะ อันนี้ก็คือ take หนึ่งเพราะเทคโกพาวเดอร์
อ๋อ เป็นห้ามี powder บวกอีกหนึ่งไอ้บวกอีกสอง
อ่า เทคบวกสองครับผม
เป็นเจ็ด
เป็นเจ็ด
take หนึ่ง ด้วยการ์ดประหลาดมากมายของเขา
ถ้า ถ้าคุณเอกลักษณ์เลือกที่จะโหลดปืนใน turn นี้ก็คือคุณแพนก็จะได้จั่วทันทีนะฮะ ถือว่าเป็นการ์ดที่เยี่ยมมากเอามากันปืน That all you got
โกได้อยู่ก่อนนี่ดีมากอะ
แต่น่าแปลกที่ราคายังถูกนะฮะ ราคายังโอเค
ไปไปไล่ซื้อไว้ก่อน
ต้องต้องรีบซื้อเลย
เดี๋ยวต้องเราต้องรีบรีบไปซื้อไว้ก่อน
ครับ ถ้าถ้าแดดระบาดขนาดนี้ก็ต้องซื้อไม่บ้างแล้วครับติดมือมั้ง
เพราะ พ่อค้าอย่างเรา
อืม
อุ้ยแต่มือคุณเอกลักษณ์ยังเต็มอยู่เลยนะฮะ
พิษ Spark of Genius ครับ
วาง Taco Powder ใบที่สอง
เพื่อโอ้โห แปลว่า boost ครั้งต่อไปนั้นจะบวกถึงสี่เลยทีเดียว
พร้อมหวดนะพร้อมหวด
อืม คุณคุณแปนจั่วคืนหนึ่งใบครับ จากผลเอฟเฟกต์ของ That All You Got คุณแปนโทพิษน้ำเงิน Super Hit ครับ
โหลดโหลด
โหลดทั้งสามอัน
อ่า
ไม่ครับ เขาไม่โหลดครบเขาค่อยๆยิง
อ่าเขาเผื่อไว้อยู่แล้ว
อ่า เขา ยิงสองครับ
เทคสองครับ go again
take สองครับ go again โหลดอีกสองครับ แล้วก็โหลดพิษเป็น That All You Got อีกใบหนึ่ง เป็นสีเหลือง
ยิงฮะ
เพื่อยิงอีกสองครับ
แล้วก็ go again
แล้วก็ go again อีกรอบหนึ่ง แล้วก็
และโหลดยิงสอง
แล้วก็โหลดยิงอีกสองครับ
ไหม โอเคอ่ะใช่ผมกดไปแล้ว
ครับผม อย่างรวดเร็ว ก็คือหมด turn ครับ แหมแต่ผมนี่สงสัยจังเลยว่าเขานอนอะไรไปฮะ นี่ก็ผ่านมาสองสาม turn แล้วยังไม่งัดออกมาใช้เลย
อืมแสดงว่าต้องเป็นใบใบไม้ตายที่รุนแรงหรือว่าอาจจะเป็นใบที่เอามากันใบที่แรงมาก
อุ๊ย ผมเห็นใบแพงขึ้นมือมาใบหนึ่ง
ๆใบแพงอะไรฮะ
Heart of Fendall
เฮ้ย <laughs> มีใบประหลาดมากมายที่ไม่ใช่ Mechanologist
แต่ใบนี้ก็ value อยู่ครับ ได้เลือดคืนหนึ่งตอนเลือดน้อยกว่า แล้วเป็นน้ำเงินด้วยที่สำคัญ
อืมแรงครับแรง เปิดมาด้วย harpoon ฮะ
เปิดไป harpoon ครับ แต่ harpoon นี้ไม่ธรรมดานะครับ เป็น harpoon แปด
อื้อหือ
บ้าเอ้ย แรงเหลือเกิน แปดไม่พอขอดูไปด้วยใบหนึ่ง อ่าดูไปเป็นรองเท้า
เอา <laughs> โชว์ขาไปหนึ่งที
อ่า โชว์ขาขาอ่อนไป
<laughs> ไปอ่อนนะแข็งปักเลยกันสาม
ถึงก็เสีย เออโอ้โห <laughs> ถึงก็เสียสลังวาบเลยครับ
แรง
แต่ดึงแต่ดึงมากันไม่ได้นะฮะ
แรงเหลือเกิน
เพราะตูดสามต้องดึงตูดหนึ่ง เทคมาเลยครับแปดโอ้โห
โอ้โหนี่ทำ damage ได้เยอะเหมือนกัน
หรือว่า อันนี้เขาจะประกอบร่างครับ
เขาน่าจะประกอบร่างฮะ
กดเสื้อครับ พิษอีกสอง บัณฑิตอีกสองใบ ซึ่งโดนอยู่แล้วล่ะ อ่า ตัวใหญ่ที่โดนเป็นต๊อตโต้หมดเลยนะฮะเท่าที่เห็น เฮ้ย โอ้โห เขาวาง Chamber เพิ่ม และผ่านเลยครับ
Chamber มันใช้ mana ไหมฮะ
Chamber ใช้ mana ครับ
อืม Chamber
ฉันใช้สองนะฮะ
จ่ายสองใช่ไหม
เพราะเขาก็เลยกดเสื้อเพื่อ
อ๋อก็เลยต้องกดเสื้อสอง
จะได้เอา mana เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งตะกี้
อืมโอเคโอเค
ตาคุณแปนพิษเฟนดอลครับ ก็คือกะว่าจะ value จากตรงนี้แหละแต่เลือดดันลงไปไม่ถึง
เพราะว่าเขาไม่ได้เขาไม่ได้ตีต่อ
<laughs> เขาตีเขาไม่ตีต่อ ก็คือโหลดโหลดก่อน
โดดโหลดและยิงฮะตามตามสไตล์ครับ
ยิงครับ สอง go again ยังไม่ go again แต่เราเห็นแล้วเขามีขาเรียวอันนั้น เขาก็น่าจะประกอบร่างใน turn นี้แหละ
เป็นไปได้สูงมาก
<laughs> การเป็น Combustible Courier ครับ
Go again แสดงว่ามือเขา brick แน่เลยเขาเอามากันแบบนี้ หรือว่าหรือว่าไม่สามารถ take ได้อีกแล้ว พิชขา
โอ้เขาพิษขานะฮะ เพื่อโหลดโหลด น่าสนใจครับ
อ๋อโหลดและยิงเลยและ go again
แล้วก็กัน twin กันด้วย Twin Drive อีกใบหนึ่ง go again ครับ หรือว่าเขามีขาสองใบนี่ เป็นไปได้ไหม
เหลืออีกสองใบบนมือไม่รู้จะทำอะไรบ้าง
จากมุมนี้ก็ไม่เห็นด้วยสิครับว่าอีกสองใบเป็นไร นี่ผมสงสัยอาร์เซนอลจัดเลยฮะ
<laughs> เป็นอะไรนะ
อืม ถ้าเป็น Spark of Genius อีกใบหนึ่งนี่ก็เซอร์ไพรส์อยู่นะฮะ
ก็คือใช้ Spark Junior อันนี้คือเป็นใบสุดท้ายละครับหมดพอดี โหลดโหลด
โหลดโหลดก่อนนะครับ
เหลืออีกสองใบบนมือ
พิษ เพื่อน command
ตีด้วย Command and Conquer ฮะ
เหลือหนึ่ง
เพื่อที่จะดูดมือสองใบสุดท้ายของคุณเอกลักษณ์
โอ้ย อันตรายมาก นี่มีความเป็นได้สูงว่า
เฮ้ย
อาร์เซนอลพัมโม
พุ่มแมวเออไอ้แฮชแท็กมาแฮชแท็กมา พุ่มแมว for life
เอาละครับ คนนี้รักเหงื่อตกแล้วครับ แต่ก็น่าจะกันหกครับ ไม่น่าสามารถกันได้มากกว่านี้กันสี่และเพิ่มเป็นเจ็ดอย่างนี้กด Tunic แน่นอน
ห้าหกเจ็ด และ และคุณเชนอน
หรือเปล่า หรือว่าเป็นหรือว่าเป็นการหลอก
หรือเปล่า
เอามาครับทูนิก
มาแล้ว
โอ้โหพับเมลแดง
พุ่มแม ว เข้าสามเสียน่อนเสียมือ
จบครับ หายทั้งมือหายมือ
หายทุกสิ่ง
ตูดศูนย์
สิ้นเนื้อประดาตัว น้ำมันแพง
เรียบร้อยครับ เทคไปห้าครับ อย่างนี้ เอ๊ะ
ทิ้งมือด้วยใบหนึ่ง
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ มีเดียวไปพิษ อ๋อ ไม่ใช่ครับ อ่า ถูกแล้ว
ทิ้งทิ้ง
ทิ้งทิ้งครับทิ้งคุณ
ยัดยัด ยัดเด็กเฉย
แหม
นึกว่าเจอการเดียน หูย
อ๋อ ตอนแรกเขากันด้วยเขาฮูเดน เขาจะเอาเก็บ แต่ แต่เผอิญว่ามันไม่ทันแล้ว มันต้องเก็บตั้งแต่เธอ
เอาไปต้องเก็บตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว
ตั้งแต่ต้องกัน แต่นี่คือ reaction ออกมาแล้ว
ใช่ใช่
อ่าแปลว่าเขาเก็บไม่ทัน ช้าเกินไป
ก็คือ ก็คือลืมลืม trigger นั่นแหละเอง
นั่นแหละครับ เป็นการ miss trigger
ที่มีผลอย่างรุนแรง
ก็คือได้จังหวะแล้วคุณแพนก็ซัดปืนต่อเลยครับ
ยิงสองครับโอ้โหอันนี้คือเสียจังหวะ
อย่ารอช้า
เสียจังหวะอย่างรุนแรงเลยฮะ อันนี้โดนหนักเหมือนกันนะเนี่ย
ไปก่อนแล้วครับ อีกสอง อ่ากันด้วยตอโต้แดง
กันสอง โกเกน
คุณเอกลักษณ์นี่เขาน่าจะเริ่มใหม่ครับ ก็คืออาจจะเริ่มมาเซนนอนใหม่ แล้วก็เธอต่อไปค่อยยิงใหม่อ่า
ต้องตั้งใหม่ต้องตั้งใหม่
โหลดก่อนแล้วครับ
เหลือหนึ่งยิงอีกสอง
ยิงอีกสองครับ ยังกันอยู่ครับ เป็น Zero to Sixty เหลืองครับ และโหลดเพิ่มครับ ปืน แต่ในมือมีอีก โอ้โห
โอ้โห
อีกเจ็ดครับ
รุนแรงฮะตีเจ็ด
และเขาได้นอนด้วยหนึ่งใบ
เฟนเดล เฟนเดล Fighting Spirit
ครับผม เป็นเจ็ดครับ เทิร์นนี้ตีสิบเอ็ดนะฮะ
หนักเหลือเกินฮะการอีกสามเข้าสี่
กันอีกสามเข้าสี่ครับ
โห value จริงๆฮะ
โอ้โห นี่เลือดห่างเท่าตัวแล้วครับ คุณเอกลักษณ์เริ่มลำบากแล้ว
เรื่องเอกลักษณ์ตกอยู่ในที่นั่งลำบากเหมือนกันนะฮะเนี่ย
โจใหม่สี่ใบ เรามาดูคุณเอกลักษณ์ครับ อืม โอ้ พิษแสบตาอย่างนี้นะเป็นน้ำเงิน โหลด โหลด โอ้ สีเหลืองครับ โหลดแค่สองอัน
โหลดโหลดผ่าน
แล้วผ่านเลย เข้าใจได้ครับ
set up turn ฮะ
ก็เป็นการ set up ส่วนคุณแพนเขาก็โหลด
โหลดยิง
โหลดแค่ chamber อันเดียวครับ แล้วก็ยิงสอง go again แล้วก็โหลดที่
โก
chamber กับปืน
โหลดโหลดและยิง
และยิง หรือเปล่า เขายังไม่ยิงหรือเปล่า อ่ะยิงครับ อีกสอง ละเริ่มลำบากแล้ว
พอเลือดเริ่มน้อยเนี่ย
อืม
เลือดที่เป็น resource เนี่ยพอมันเริ่มน้อยเนี่ยเราก็เริ่มจะไม่มีจ่ายแล้วฮะ ยิงสองเอกลักษณ์จากกันไหมฮะ
ผมว่าคุณเอกเขาต้องน่าจะ take นะฮะเพราะถ้า ถ้ากันเนี่ย
ไม่งั้นมันจะมันจะเขาจะไม่สามารถ
มัน
comeback มาได้แล้วเหรอ
ใช่เขาจะไม่เขาจะไม่มีโอกาสได้ตีแล้วครับ
เลยเหลือของเต็มเลย
เลือดน้อย มาก
Goliath Gauntlet อะไรก็ยังไม่ทุบนะฮะ ก็เป็นไปได้เป็นไปได้ว่าเขาจะต้อง
อืม
take เพื่อที่เขาจะใช้มือสี่ใบ แต่เขาสามารถกันไปเรื่อยๆ เออจะได้เสียเปรียบ value ของทางคุณชนอน ยังไงดีฮะ ยังไงดี
กำลังไตร่ตรอง
คุณครับว่าอ๋อฉันขอคิดใคร่ครวญสักครู่ เอ่อก่อนที่ฉันจะตัดสินใจ
อืม
เลือกที่จะตอบรับ
นี่ผมเห็นภาพแล้วคุณเอกลักษณ์นี่คือกอดอกนั่งคุ้นคิดเลยครับ
กับศึก
เพราะเวลาเขาคิดหนักเขาก็จะท่านี้เลยครับกอดอก
อันนี้เลยเหรอเอาเนี่ยอันนี้เป็นคุณเคยทำสงครามกับเขามาก่อน
อืม อ๋อผมเคยตบตีกับเขามาครับก็
อืม
ผมน่าจะพอเห็นภาพอยู่
คุณชนอนนั่งนั่งนิ่งฮะ
แต่ ในคุณชานอนเขายังมีมืออีกสามใบถึงสามใบเลย
โอ้โห
มันอาจจะเป็น สองโกเกนแล้วออกมาเจ็ดอันเนี้ยจะลำบากครับ
อ่าวันนี้น่าจะหนักเลย คือแบบเหมือนบังคับกันเลยฮะ
อ่าตัดสินใจ take สองก่อนครับ โอเค take สอง
โกเกน
go again ครับ มาลุ้นกันนะครับว่าใบนี้ยังไงจะโหลดทิ้งไว้หรือว่าจะตีเลย ห้า go again ครับ
เหลืออีกใบหนึ่งฮะและไนนอน
เหลือใบหนึ่ง ห้า go again แน่นอน ไม่ไหวแล้วครับ
take อีกสอง
take สอง อาการสาหัส น้ำเงินหรือเปล่าโอ้โหแต่นี่ออเดอร์หก
โอ้เซลเดอร์ตีหกครับ
กดเลยครับ ตายครับ
ตายนะฮะโอ้โหเขา
มือ item ครับ
บนมือเป็น item ไม่สามารถกันได้นะครับ โอ้โห คุณชนอตเข้าไปฮะ รอบ top four
item สองใบครับเป็นเทคโกคอกับ
โอ้โห
แชมเบอร์แบบครับ
อันนี้คือจังหวะไม่ได้เลยฮะ จังหวะนี่คือไม่ได้จริงๆ มันเป็น turn ที่
หนัก
หนักมาก
หนักมาก
โอ้โห สู้ยากมากเลยครับ
โห น่าเสียดายแล้วจั่วมือ item ด้วยจั่วมือ
สู้น่าเสียดายจริง
item แบบ
ๆ อันนี้เรียกว่าผิดที่ผิดทาง
อืม
เออโห อันนี้คือ จริงๆ ผมว่าจังหวะที่สำคัญที่สุดอะคือ command pummel
ใช่
ที่เราไม่คิดมาก่อนว่าใน Dash เนี่ย มันจะมี pummel
อืม
นี่คือ surprise motherfucker ของแท้นะฮะเออ
แล้วคือจังหวะนั้นทำให้หมดมือหมดนอนเลย
อืม
หมดเลยเพราะเขากันไปแล้ว สองใบแล้วเขากันเพิ่มหนึ่งใบกับ
จริงๆฮะ
equipment อีกสองอัน
อืมทีม
คือในมือเหลือหนึ่งกับนอนเหลือหนึ่งพอดี
โอ้โหต้องมาแล้วฮะทีมทีมงานอย่าลืมนะฮะ
ก็คือ ไปคู่เลย
<laughs> ทีมงานเนี้ย Pummel for life นะฮะ เออ แม่งสุดยอดจริง
หนักมากชาวคือน่ากลัวมากครับพวกที่รักพัมเมลเป็นชีวิตจิตใจอย่างคุณแพนนี่
น่ากลัวจริง โอ้โหผมชอบเหมือนกันฮะแต่ว่าผมไม่ใส่เองนะเออผมชอบดูคนอื่นเจ็บปวดฮะแล้วก็ตัวเองก็โดนโดนไปแล้วเหมือนกันเออผมได้โดนพัมเมลจนเจ็บปวดอย่างรุนแรงเลยฮะ เฮ้ยโห
แล้วก็น่าเสียดายของคุณเอกลักษณ์นะครับที่ไม่ได้ไปต่อ
ไม่ได้ไปต่อนะฮะแต่แต่
แต่ก็ได้ของสมนาคุณเป็นฮีโร่โคฟอยไป เอ้ยโกเอ้ย rainbow foil อ่า
Rainbow Foil
เป็นฮีโร่ rainbow foil ไปตัวหนึ่งนะ
อ่ะเราไปดู top four กันฮะว่าใครจะได้ขึ้นมา top four นะครับ
แต่มันแน่นอน
มาแน่ๆอยู่เฉยๆอยู่เฉยๆเดี๋ยวมันมาเอง
<laughs> หมุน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 